สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์เหมือนเดิมในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะได้มาเรียนในเรื่องของเนื้อเรื่องบทที่ 9 เรื่องรักพ่อรักแม่นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของคำศัพท์ไปกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะได้มาดูในเรื่องของเนื้อเรื่องว่าจะมีเรื่องราวเป็นแบบไหนนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลย ในส่วนของเนื้อเรื่องของบทที่ 9 เรื่องรักพ่อรักแม่นะคะ ก็อยู่ในหนังสือเรียนภาษาพาทีหนังสือเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั่นเองค่ะ ให้ทุกคนนะคะเปิดไปที่บทที่ 9 ได้เลยค่ะ บทที่ 9 นะคะมีชื่อบทว่ารักพ่อรักแม่นั่นเองค่ะ จากที่เราได้พูดคุยเกี่ยวกับเนื้อเรื่องแล้วก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับรูปภาพใช่ไหมคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะเราก็จะได้เรียนในเรื่องของความรักของพ่อแม่ของเรานะคะ แล้วก็ความรักของพ่อแม่ที่เป็นพระมหากษัตริย์ หรือว่าพ่อแม่ของแผ่นดินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเนื้อเรื่องของบทที่ 9 นี้จะมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนพร้อมกันเลย ซึ่งครูพิมพ์นะคะจะมีคลิปวิดีโอที่เป็นการ์ตูนนะคะ ให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของบทที่ 9 เรื่องรักพ่อรักแม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
โรงเรียนเลิกแล้ว ภูผารีบกลับบ้าน เมื่อเดินเข้าบ้านเห็นใครคนหนึ่งนั่งรออยู่ พ่อ ภูผาตะโกนสุดเสียง โถมเข้ากอดพ่อ พ่อกลับมาแล้ว คิดถึงพ่อ คิดถึงพ่อจังเลย แม่นั่งยิ้มดูพ่อลูกกอดกัน คุยกันอย่างมีความสุข สักพักหนึ่ง แม่จึงบอกภูผาให้ไปอาบน้ำ แล้วมาช่วยแม่จัดกับข้าว เพราะครอบครัวของน้ำใสจะมารับประทานอาหารเย็นด้วย ภูผาและน้ำใสนั่งติดกับพ่อของตัวเอง ฟังผู้ใหญ่คุยไป รับประทานไป ตอนหนึ่ง พ่อของภูผาเล่าว่า พลายขอนเกิดพลาดตกหลุมลึก ต้องใช้ทั้งคนทั้งช้าง และรถมาช่วยกันดึง กว่าจะช่วยได้ก็ค่ำจนหมดแรงหุงข้าวกันเลย ใช่ใช่ พ่อของน้ำใสพูด มีข้าวหลามเหลืออยู่กระบอกเดียว พ่อก็จะแบ่งกันกินกับลุงโพ เอ๊ะ ทำไมจุกข้าวหลามนิ่มๆ มันมืดมองอะไรไม่เห็น พอดึงออกมากลายเป็นหนูเสียนี่ ทุกคนหัวเราะดังลั่น ทั้งพ่อและลุงโพเกือบได้กินหนูแทนข้าว ภูผาและน้ำใสหันไปกอดพ่อด้วยความรู้สึกสงสาร พ่อทำงานหนักและเหนื่อยจริงๆ พ่อทำงานแค่นี้ยังไม่หนักหรอกลูก พ่อของภูผาพูด แต่พระเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงของเราทรงงานหนักยิ่งกว่า ทรงงานหนักอย่างไรคะ น้ำใสถาม ภูผารอฟังคำตอบ พ่อของภูผาและน้ำใสต่างผลัดกันเล่าเรื่องให้ลูกๆฟัง พระเจ้าอยู่หัวทรงยอมลำบากเพื่อให้ประชาชนมีความสุข ลูกรู้ไหม ในหลวงของเราเสด็จตามป่าตามเขาเพื่อช่วยราษฎรให้มีอาชีพ มีที่ทำกินอยู่ดีกินดี ในหลวงทรงมีโครงการหลวงเพื่อหาพืชเมืองหนาวให้ชาวเขาปลูกแทนฝิ่น พระองค์ทรงคิดวิธีทำฝนเทียมที่เราเรียกว่าฝนหลวงให้ชาวนาชาวไร่มีน้ำใช้ทำการเกษตร ไม่ว่าในหลวงจะเสด็จไปที่ไหนจะทรงนำแพทย์ไปรักษาประชาชนด้วยนะ พระองค์ทรงมีของไปพระราชทานตำรวจทหารที่อยู่ตามชายแดนเสมอ ในหลวงทรงศึกษาแผนที่อย่างละเอียดเพื่อแนะนำให้หน่วยงานราชการสร้างถนนสร้างเขื่อนให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ คนไทยโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ที่เก่ง พระองค์ทรงคิดค้นพลังงานก๊าซจากพืชเพื่อใช้แทนน้ำมันที่มีราคาแพงขึ้นทุกวันด้วยนะ แม่ของภูผาพูดขึ้นบ้าง แล้วลูกรู้ไหม ในหลวงเสด็จที่ไหน พระราชินีจะตามเสด็จด้วยทุกที่ แม่ของภูผาและน้ำใสต่างผลัดกันเล่าเรื่องให้ลูกฟัง พระราชินีเสด็จที่ไหนจะไปช่วยราษฎรที่เดือดร้อน ต่อให้ลำบากอย่างไร พระองค์พร้อมที่จะเสด็จ พระองค์ทรงดูแลเรื่องป่า ถ้าไม่มีป่าก็จะไม่มีน้ำทำให้ผู้คนเดือดร้อน พระราชินีของเราทรงตั้งศูนย์เรียนรู้สอนงานฝีมือต่างๆ การทอไหมเพื่อให้ราษฎรมีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ พระราชินีทรงรักช้างมาก พระองค์จะส่งสัตวแพทย์ไปรักษาช้างที่เจ็บป่วย เมื่อฟังถึงตอนนี้ ภูผาและน้ำใสยิ้มอย่างมีความสุข คิดตรงกัน ใบโบกใบบัวสบายแล้ว เด็กทั้งสองคนต่างคิดว่า พ่อและแม่ของตนทำงานหนักแล้ว แต่ก็ทำเพื่อคนในครอบครัว ส่วนในหลวงและพระราชินีทรงทำเพื่อคนทั้งประเทศ ขอถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการ์ตูนเรื่องของบทที่ 9 เรื่องรักพ่อรักแม่นะคะ ซึ่งเนื้อหาของเขาก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับบทที่ 9 เลยค่ะ โดยการที่เขานำมาทำเป็นการ์ตูนนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ดูกันก่อนนะคะ ว่าเป็นเนื้อหาประมาณไหนแล้วก็เรื่องราวเป็นแบบไหนนะคะ ถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาอ่านตามหนังสือพร้อมกันนะคะ ตามคลิปวิดีโอที่ครูพิมพ์จะให้ดูต่อไปนี้ได้เลยค่ะ
รักพ่อรักแม่ โรงเรียนเลิกแล้ว ภูผารีบกลับบ้าน เมื่อเดินเข้าบ้าน เห็นใครคนหนึ่งนั่งรออยู่ พ่อ ภูผาตะโกนสุดเสียง โถมเข้ากอดพ่อ พ่อกลับมาแล้ว คิดถึงพ่อ คิดถึงพ่อจังเลย แม่นั่งยิ้ม ดูพ่อลูกกอดกัน คุยกันอย่างมีความสุข สักพักหนึ่ง แม่จึงบอกภูผาให้ไปอาบน้ำ แล้วมาช่วยแม่จัดกับข้าว เพราะครอบครัวของน้ำใสจะมารับประทานอาหารเย็นด้วย ภูผาและน้ำใสนั่งติดกับพ่อของตนเอง ฟังผู้ใหญ่คุยไป รับประทานไป ตอนหนึ่ง พ่อของภูผาเล่าว่า พลายขอนเดินพลัดตกหลุมลึก ต้องใช้ทั้งคน ทั้งช้าง และรถมาช่วยกันดึง กว่าจะช่วยได้ก็ค่ำ จนหมดแรงหุงข้าวกันเลย ใช่ใช่ พ่อของน้ำใสพูด ใช่ใช่ พ่อของน้ำใสพูด มีข้าวหลามเหลืออยู่กระบอกเดียว พ่อกะจะแบ่งกันกินกับลุงโพ เอ๊ะ ทำไมจุกข้าวหลามนิ่มๆ มันมืด มองอะไรไม่เห็น พอดึงออกมากลายเป็นหนูเสียนี่ ทุกคนหัวเราะดังลั่น ทั้งพ่อและลุงโพเกือบได้กินหนูแทนข้าว ภูผาและน้ำใสหันไปกอดพ่อด้วยความรู้สึกสงสาร พ่อทำงานหนักและเหนื่อยจริงๆ พ่อทำงานแค่นี้ยังไม่หนักหรอกลูก พ่อของภูผาพูด แต่พระเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงของเราทรงงานหนักยิ่งกว่า ทรงงานหนักอย่างไรคะ น้ำใสถาม ภูผารอฟังคำตอบ พ่อของภูผาและน้ำใสต่างผลัดกันเล่าเรื่องให้ลูกๆฟัง พระเจ้าอยู่หัวทรงยอมลำบากเพื่อให้ประชาชนมีความสุข ลูกรู้ไหม ในหลวงของเราเสด็จตามป่าตามเขา เพื่อช่วยราษฎรให้มีอาชีพ มีที่ทำกิน อยู่ดีกินดี ในหลวงทรงมีโครงการหลวง เพื่อหาพืชเมืองหนาว ให้ชาวเขาปลูกแทนฝิ่น พระองค์ทรงคิดวิธีทำฝนเทียมที่เราเรียกว่าฝนหลวง ให้ชาวนาชาวไร่มีน้ำใช้ทำการเกษตร ไม่ว่าในหลวงจะเสด็จไปที่ไหน จะทรงนำแพทย์ไปรักษาประชาชนด้วยนะ พระองค์ทรงมีของพระราชทาน ตำรวจ ทหาร ที่อยู่ตามชายแดนเสมอ ในหลวงทรงศึกษาแผนที่อย่างละเอียด เพื่อแนะนำให้หน่วยงานราชการสร้างถนน สร้างเขื่อน ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ คนไทยโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ที่เก่ง พระองค์ทรงคิดค้นพลังงานก๊าซจากพืช เพื่อใช้แทนน้ำมันที่มีราคาแพงขึ้นทุกวันด้วยนะ แม่ของภูผาพูดขึ้นบ้าง แล้วลูกรู้ไหม ในหลวงเสด็จที่ไหน พระราชินีจะตามเสด็จด้วยทุกที่ แม่ของภูผาและน้ำใสต่างผลัดกันเล่าเรื่องให้ลูกฟัง พระราชินีเสด็จที่ไหน จะไปช่วยราษฎรที่เดือดร้อน ต่อให้ลำบากอย่างไร พระองค์พร้อมที่จะเสด็จ พระองค์ทรงดูแลเรื่องป่า ถ้าไม่มีป่าก็จะไม่มีน้ำ ทำให้ผู้คนเดือดร้อน พระราชินีของเราทรงตั้งศูนย์เรียนรู้ สอนงานฝีมือต่างๆ การทอผ้าไหม เพื่อให้ราษฎรมีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ พระราชินีทรงรักช้างมาก พระองค์จะส่งสัตวแพทย์ไปรักษาช้างที่เจ็บป่วย เมื่อฟังถึงตอนนี้ ภูผาและน้ำใส ยิ้มอย่างมีความสุข คิดตรงกัน ใบโบกใบบัวสบายแล้ว เด็กทั้งสองคนต่างคิดว่า พ่อและแม่ของตนทำงานหนักแล้ว แต่ก็ทำเพื่อคนในครอบครัว ส่วนในหลวงและพระราชินี ทรงทำเพื่อคนทั้งประเทศ ขอถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาในเรื่องของบทที่ 9 เรื่องรักพ่อรักแม่นั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อหาบทนี้นะคะมาจากหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้า 141 ถึง 147 นะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจในเนื้อหาก็สามารถไปอ่านทบทวนได้อีกรอบหนึ่งเลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เข้าใจในเนื้อหามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์เนื้อหาเรื่องของบทที่ 9 เรื่องรักพ่อรักแม่ไปพร้อมๆกันกับครูพิมพ์นะคะ ซึ่งถ้าหากใครที่อ่านหนังสือมาแล้วก็จะสามารถตอบคำถามของครูพิมพ์ได้ค่ะ ก็มาถึงในช่วงท้ายคลิปกันเหมือนเดิมนะคะครูพิมพ์ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจดูคลิปวิดีโอของครูพิมพ์เป็นอย่างดีนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เข้าใจในเนื้อหานะคะ ก็สามารถอ่านทบทวนได้จากหนังสือเรียนภาษาพาทีบทที่ 9 เรื่องรักพ่อรักแม่ได้เลยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่บทเรียนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย